ครับผมวันนี้สลาห้าเมืองก็จะพามาเลาะมาแอวไปเรื่อยๆนะผม พามาชมนะบ้านเรือน รูปแบบเก่าๆโบราณของกลุ่มชาวไตในรัฐฉานประเทศพม่านะฮะ ก็เรือนออกแนวคลาสสิก บ้านออกเก่าๆนะผม ก็ให้สังเกตดูลักษณะผสมผสาน เรือนหลังนี้มุงด้วยหลังคาดินขอแบบสมัยเก่านะครับผม มุงด้วยหลังคากระเบื้องดินขอสมัยเก่าแล้วก็ จะมี เรียกว่า อิฐ นะถ้าทางท้องทางท้องถิ่นก็เรียกว่าดินกี่ ดินจีแล้วก็หมักอูดนะผม หรือว่าอิฐนะที่ยังเขาไม่ได้เผานะผมเรียกว่า เขาปั้นแล้วก็ตากให้แห้งเขาจะเรียกว่าดินกี่ดิบนะฮะเอามาเรียกว่าก่อสร้างเป็นตัวเรือนได้ด้วยนะผม ก็ เรือนนี้ค่อนข้างจะหาชมได้ยากนะครับนะครับ รูปแบบเรือนเก่าของเขานี่ในรัฐฉานนี่หาชมได้ค่อนข้างจะยากนะ ที่เห็นตรงโน้นนี่จะเป็นเรือนแบบสมัยใหม่ เริ่มสมัยตรงนี้ที่เห็นเป็นอิฐเป็นกระเบื้องดินขอนี่เป็นเรือนออกแนวสมัยเก่านะครับผมของกลุ่มชาวไตนะ ก็ นำมาถ่ายทำมาให้ชมนะผม ที่เห็นตรงไกลๆแวบๆนี่ตรงสูงขึ้นมานี่ก็เป็นเรือนสมัยเก่าเหมือนกันนะ ออกแนวเรือนไม้หลังคามุงดินขอสวยนะคลาสสิกแบบโบราณ คลาสสิกแบบโบราณ แล้วก็เรือน แบบสมัยเก่าตรงนี้นะครับผม ส่วนมากนี่ถ้ารื้อแล้วก็สร้างใหม่ก็จะเป็นรูปแบบสมัยใหม่จะเป็นกระเบื้องสมัยใหม่หมดฮะแบบเก่าๆโบราณแนวนี้จะหาชมได้ค่อนข้างจะยากนะครับผมสลาห้าเมืองก็พยายามเสาะค้นคว้าหาถ่ายทำมาให้ชมนะครับ มาต่อนะฮะ หลังจากที่ชมบ้านเรือนของเขาแล้วมาต่อที่กลางทุ่งนานะฮะมาดู บัวบัวควายควายมั่งนะฮะตรงนี้ที่เห็น อ่าเขาเข้าตำราที่ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะครับผมแต่ตรงนี้ที่เขาผูกวัวนี่เขาทางท้องถิ่นจะเรียกว่าแฮ้ววัวหรือว่าเบ็ดวัวนะครับผม อ่าให้สังเกตนะคล้ายๆเบ็ดใหญ่ๆนะทางนี้เรียกว่าเบ็ดวัวไม่ทราบว่าที่อื่นจะอาจจะเรียกว่าไงคือคือคล้ายๆกันผูกวัวนะ อ่าสาเหตุที่เขาทำเช่นนี้ก็เพราะว่า ถ้าเขาปล่อยวัวไปเรื่อยเปื่อยนี่กลัวจะไปเข้าสวนกินกินไป กินผัก กิน พืชผักสวนครัวของชาวบ้านที่ปลูกไว้บริเวณหลายรอบนะ แล้วก็เขาเจ้าของก็ต้องนำมาผูกไว้ตรงนี้เขาปักหลักแล้วก็เอา คล้ายๆเบ็ดนะฮะเอามาสวมใส่ตรงนี้แล้วก็จะมีไอ้ที่ห้อยๆ คล้ายๆปูนนะผม มันจะมีน้ำหนักถ่วงของตัววัวไว้ ก็คล้ายๆอย่าง ผูกกับวัวกับตรงตรงหลักปักนี้ไว้ไม่ให้วัวออกจาก หลุดจากตรงนี้ไปนะครับผม ถ้าใครเคยชมคลิปผมนี่ผม ถ่ายทำเรื่องราวเกี่ยวกับวัวควายที่ไปเข้าสวนผัก ไปกินผักไปทำลายผักของเจ้าของสวนคนอื่นเขาคนอื่นเขาก็ นะฮะเรียกว่ามาทำการ จับวัวไว้เรียกว่าจะเป็นเป็นค่าไถ่ก็ว่าได้ให้เจ้าของวัวเนี่ยเจ้าของควายที่ไปทำไปกินสวนผักเขาไปเข้าสวนผักเขาเนี่ยมาชดใช้ค่าเสียหายนะฮะแล้วก็ แล้วแต่เจ้าของสวนจะตกลงนะตรงบริเวณรายรอบตรงนี้นะก็จะเป็นสวนผักที่ชาวบ้านเขาปลูกเขาปลูกแบบโล่งๆนะผม ไม่ได้มีรั้วมีอะไรกั้นเพราะฉะนั้นเจ้าของวัวนี่จะเอาวัวมาเลี้ยงนี่ก็ต้องผูกมัดนะครับผม กันไม่ให้ไปเข้าสวนของชาวบ้านเขานะครับ ก็เป็นวิธีของชาวบ้านเขานะครับผม แต่บางที่นี่บ้านที่เขาบ้านเขาอยู่ติดเชิงเขาบนดอยนะฮะก็จะปล่อยขึ้นดอยนะผมไปกินแบบธรรมชาติ พืช อะไรหญ้าธรรมชาติตามบนดอยเนี่ยแต่ตรงนี้เป็นเป็นกลางทุ่งนานะกลางทุ่งนาแล้วก็มีสวนรายล้อม เพราะฉะนั้นเจ้าของวัวก็จึง นำ เรียกว่า เครื่องมาผูกมามัดวัวไว้นะให้อยู่กับที่ เวลาจะย้ายก็ย้ายทั้งหลักนะผม หรือว่าเวลาวัวอยากจะกินน้ำก็เจ้าของจะหิ้วน้ำกระป๋องน้ำมาให้วัวทานนะตรงกลางทุ่งนาตรงนี้นะครับผม เด็กๆยืนมองงงอะไรมาพูดอยู่คนเดียวกลางทุ่งนานะครับผม เด็กๆชาวบ้านเขา อ่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเรียกว่านวัตกรรมท้องถิ่น ชาวทุ่งบ้านไร่สายทุ่งกลางทุ่งนาบรรยากาศของทางเมืองไตรัฐฉานประเทศพม่านะครับผมทางเชียงตุงนะครับ นำมาเสนอให้มาให้ชมอีก ขอบคุณครับผม